สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องหนูเล็กจะทานข้าวนะคะ ดูเมนู มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูปลานะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ นี่หอมเจียวเลิศมาก น้ำจิ้ม อ่า ไม่ใช่สิน้ำจิ้ม มันคืออะไรนะ น้ำพริกเผา
พริกเผา
โอเค น้ำจิ้มเลิศมาก น้ำจิ้มตำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักดองนะคะเลิศเลิศ
ทีเด็ดนี่
ที่เด็ดอยู่นี่นะคะ ปู ปูนะคะ The best มาก นี่ก็คือสดๆนะคะ แบบสดๆเลยนะคะ
อ้าวกล้ามหาย
ไม่กล้ามเขาก็ดึงออกไปดูดๆกันหมดละ อันนี้นี่นี่นี่ นี่ สุดยอดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดคุณพ่อตำนะคะ เลิศมากเลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากหอย หอยนางรมนะคะ จากทะเลนะคะ จุกใจจุกจุก แล้วก็เอาหอมเจียวใส่ไปหน่อยนึงนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วยังไงต่อ นี่เลย นี่ พริกเผานะคะ เราน่าจะมี อ่า ช้อน ช้อนกลาง กับน้ำจิ้มหน่อยนะคะ โอเค มาละ นี่นะคะ ราดลงไป โห ปังมาก บอกเลย อืม นี่ อืม อืม เยอะมากเลย เอาเห็น อืม แซ่บมาก มากินข้าวน้ำกันข้าวระยอง The best มาก อีหลี หนึ่งนาทีแล้วเหรอ นี่ค่ะ The best มาก กระดูกอ่อนหมู ซดแบบ หืม เนื้อแบบยุ่ยๆ ไม่ต้องแทะก็ได้ หรือจะเอาแบบแทะก็ได้ นี่เลยค่ะ ใส่ช้อนของเรา ขอกินแบบไม่มีข้าวนะคะ ร้อนร้อนร้อน อืม นี่ อีกอย่างหนึ่ง ขออนุญาตนะคะ ปังมาก ใช้ช้อนของเจ้าของ ปลาฝั่งนี้ต้องเป็นของหนูเล็กคนเดียว เพราะว่าเป็นคนเป็นชอบกินปลามาก
โง่เหรอ
เบิ่ม <laughs> โง่ก็ได้ค่ะ กินเยอะๆจะได้ฉลาด เออ อ่า ขออนุญาตมีปัญหากับแอดมินค่ะ อ่ามาเลยเนื้อเนื้อมันไม่มา หืม จุกใจมาก ดูนะ ตกใจไหม แอดจะตกใจ
ไอเบีย
เนี่ยถ่ายวิดีโออยู่นะคะอยู่ข้างในบ้านแล้วค่ะ
ไอเดีย ไล่เอ็มไปไหนอะเล็ก
ไม่รู้ค่ะ
ก็มอไซค์ไม่อยู่ไม่เหรอ
นี่ ข้าวปลาแกะข้าวปลาแกะ
โอ้ปวดหัว
ปวดหัว เดี๋ยวเบสมากกินยาไหมคะ ขอแบบปลาเต็มๆนะคะข้าวน้อยๆอ่ะ อืม อืม อืมเนี่ย นี่ ผักต้ม
อิ่มอิ่มยังครับ
แอดมินไม่ต้องกินค่ะ
<laughs> หิวแล้วครับ
แอดมินหิวข้าวล่าสุด นี่ นี่ แอดมินไม่ต้องกินข้าวค่ะนี่ น้ำพริกกะปิฝีมือคุณแม่คุณวันดีศรีนวล ใส่ไปเลยค่ะ น้ำพริกกะปิมะนาวนะคะคนระยองชอบกินแบบนี้
อืม
มะขามหรือมะนาวมะนาวเนาะ มะขามกับมะนาวเนี่ยคนระยองจะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาข้าวสวยถมๆไปเลยค่ะ อ่ะอย่างนี้นะ อร่อยมาก ถ้ากินข้าวด้วยกันนะคะ แต่ข้าวบ้านน้องหนูเลยคือ
ลืมไปอ่ะ
อยู่ติดทะเลเนาะมันก็จะสดๆแบบนี้ อร่อยมากแซ่บมากนะคะบ๊ายบายนะคะขอไปกินต่อนะคะ อันนี้ก็คือปูนะคะน้องหนูเล็กแกะกล้ามมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเนื้อแบบจุกใจ เนื้อแบบจุกใจใช้คำนี้ นะคะนี่คืออยู่บ้านได้กินของสดใหม่นะคะ อยู่นู่นได้กินค่ะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ติดทะเลเนาะนี่หนูขอจุ่มไปเลยนะคะ นี่ อืมพ่อตำน้ำพริกน่ากินมาก
แอดมินน้ำลายแตกอะ
อืม ขออนุญาตไม่ทานข้าว เพราะว่ามันเนื้อหวานแบบ หวานมาก คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอยากให้มาลองทานอาหารทะเลนะคะมันเป็นอะไรที่ฟินมากถ้าเราอยู่ติดทะเลแล้วเราได้กินของสดใหม่มันเป็นอะไรที่แบบ สวรรค์แล้ว นี่ไงฟันแข็งแรงมากกล้ามแบบเน้น
แน่นจัด
ๆแน่นจัดโป๊ะโป๊ะเลยเป็นไงเนื้อแบบ เนื้อแบบจริง
แง่กระดองเขาบอกเขาบอกว่า
ทำไมนะ
มันแน่นมันมันปูเยอะ
มันปูเยอะใช่ไหม
ลองลองไง
อืม ดูสิกล้ามเขาแบบ จึ้งใจจึ้งจิต อืม
ลองไงเลย
นี่เหรอ
อืมเขาบอกกระดอง มันมันเยอะ
เอาไว้ก่อนนะ กระดองนะคะ ปลาห
อุ้ยของจริงว่ะ
ูเป็นไง
เนี่ยเอาไป เนี่ยดึงหน่อย
อ่ะล่าสุดกล้ามหลุดแล้วอ่ะดูนี่นะ นี่นะคะเราแกะกระดองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ความมันติดมาเลย แล้วเราก็ทำอย่างนี้ ใส่ข้าวไปเลยค่ะดูมัน
อื ม เยิ้มเยิ้ม
โห
แอดมินน้ำลายแตกตั้งแต่ ก่อนแกะแล้ว
หืม ไม่สดได้ยังไงถามแค่นี้ถามใจเธอดูนะคะ นี่แหละค่ะลูกสาว
อืม พริกเกลือสักหน่อย
น้ำทะเลนะคะ
พริกเกลือสักหน่อย
อ๋อพริกเกลือนะคะถ้าระยองเรียกพริกเกลือ แต่บางที่ก็จะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยพริกเกลือ
อืมยั่วๆเลยจ้าคำนี้
ดู ความมันของปูนะคะ อือหือขอไม่ต้องเข้าเยอะเท่าไหร่ คำนี้ก็คือ the best มาก ขอนั่งเฉยๆชิมแล้วก่อน น้ำลายแตกกันหรือเปล่า แต่แอดมินน้ำลายแตกแล้วค่ะถูน้ำถูข้างเลยทีนี้สองข้างเลย แต่บอกว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอไปกินต่อละ